ในชีวิตก่ำลังจะมากิ๋นบ่าเดี่ยวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรสชาติหื้อเอฟซีได้ฮู้กั๋นว่ารสชาติมันเป๋นอย่างใด เอา ลุงชัยกิ๋นเลย แล้วกิ๋นบอก
บ่ มาเก๋
เออ
อ่ะ ย่านมกับเมี่ยงเนี่ย
ทำไมอ่ะย่านมยอดเมี่ยงเหรอ
ไอ้หยัง
ลุงชัยขอกำด้วย อ๋อ เป๋นเกียรติมาเยือนอ่ะ ขอจิมกำ
เอาจิมเหรอกำ
บ่เอา บ่เอา ฮากแน่ เอาเลย
ทำไมอ่ะ ถึงฮากอ่ะ
โอ้ แตกอ่ะ
อมบ่ได้
บ่อมแน่ หาย่านมกับเมี่ยงแน่สิ
โอเค ลุงชัย อันนี้ตามผมเนี่ย
เออ
มาถึงแล้วนครน่านนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาตางบนนี่เลย บนเนี่ยอย่าง
ดอยสะกาดครับ
เปิ้นฮ้องว่าดอยสะกาด
ดอยสะกาด ตี้เฮาอยู่นี่เป๋นป้อแม่ปี้น้องชาติพันธุ์ลัวะตี้ตำบลสะกาด อำเภอปัว จังหวัดน่าน
โอ้
ตี้เฮาอยู่นี่ก็คือบ้านป่าเมืองเถื่อนครับ
บ้านป่าเมืองเถื่อน
บ้านป่าเมืองเถื่อน จื้อคือก่อลุงชัย
จื้อมันบ่ได้เนาะ
จื้อมันบ่ได้
แต่คนนี่บ่เถื่อนเนาะ
ตังหลังเนี่ยครับเจ้าของ
เดี๋ยวซ่อนมีดซ่อนปืนไว้แล้วครับ
เออ เป๋นไงเสมาครั้งแรกอะครับ
ครั้งแรก มาเตื้อแรก สำหรับเมืองน่านนะ บ่เกยมากำเตื้อ
ครับ เมารถ
บ่เมา บ่เมา มาแบบสบายๆ เลยครับ
สบายสบาย
แล้วก็ขึ้นมาบนนี้ อันนี้ก็น้องเกณฑ์เนาะ
ครับ
ปาขึ้นมา
ยินดีต้อนรับ
ยินดี
ยินดีต้อนรับ เป๋นเรื่องราวดีๆ ครับ ของก๋านมาเยือนของโอปอปะ แล้วก็อ้ายเสมลุงชัย และพร้อมทีมงาน
สถานตี้เฮาอยู่ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่า
บ้านป่าเมืองเถื่อน
แล้วนี่ร้านหยัง
บ้านป่าเมืองเถื่อน
บ้านป่าเมืองเถื่อน
เป๋นโฮมสเตย์ตี้พักของปี้อ้ายครับ
เป๋นโฮมสเตย์ โอ้
วันนี้เอาน้ำชาแล้วก็กาแฟนะครับ
ครับผม มา เดี๋ยวขอชิมเลยครับ
ก็คือเมี่ยง
อันนี้ชาหยัง นี่กิ๋นหรือยังชัย
กิ๋นแล้ว
อันนี้
อันนี้เป๋นชาสีชมพูนะครับ
ชาสีชมพู
ครับ
ครับ
อันนี้ข้อดีของชาคือ
แข็งครับ
โอ้โห
ใจแข็ง ใจแข็งครับ
อ๋อ ว่าเปิดกิ๋นแล้วบ่เฮ้ย จิมมาตวย
นะครับ ลุงชัยพยักหน้าละ
นี่กิ๋นเมี่ยงนะครับ เมี่ยงสำหรับวัยรุ่นหรือว่าละเอกละอ่อนบ่าเดี่ยวน่าจะบ่ฮู้จักแล้วครับ เซาะกิ๋นค่อนข้างจะยาก นี่นะครับเมี่ยง
ครับ มันจะบ่เหมือนเมี่ยงตางเจียงใหม่นะครับ เพราะว่า อ๋อ วิธีก๋านเก็บเนาะ
ครับ
ไอ้เสมกับลุงชัยอยู่เจียงใหม่เนาะ เป๋นจะได แม่น ลองมาพิสูจน์
อันนี้ลองดูเนอะ เมี่ยงตั้งแต่เกิดมาในชีวิตก่ำลังจะมากิ๋นบ่าเดี่ยวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรสชาติหื้อเอฟซีได้ฮู้กั๋นว่ารสชาติมันเป๋นอย่างใด เอา ลุงชัยกิ๋นเลย แล้วกิ๋นบอก
บ่ มาเก๋
เออ
อ่ะ ย่านมกับเมี่ยงเนี่ย
ทำไมอ่ะย่านมยอดเมี่ยงเหรอ
ไอ้หยัง
ลุงชัยขอกำด้วย อ๋อ เป๋นเกียรติมาเยือนอ่ะ ขอจิมกำ
เอาจิมเหรอกำ
บ่เอา บ่เอา ฮากแน่ เอาเลย
ทำไมอ่ะ ถึงฮากอ่ะ
โอ้ แตกอ่ะ
อมบ่ได้
บ่อมแน่ หาย่านมกับเมี่ยงแน่เสง
โอเค ลุงชัย อันนี้ตามผมเนี่ย
เออ
เขาอมบ่ได้กะ
อยากเขาฮู้รสชาติว่ารสชาติมันเป๋นยังไง อ่ะ
เคยกิ๋นว่ะ
สอง สอง
เป๋นไงครับ
ไอ้เสมยานมยังครับ
เออ ยัง ยัง
ทำไมต้องใช้ยานม
หวาน
เมี่ยงอะ
รสชาติหวานเลย
เอาเลย
Nice.
สามเลย
ตั๋วเดียวกั๋นของเมี่ยงเอามาทำชาครับ นี่ เพราะว่าตั๋วเปิ้นเอาใบแก่มาทำเมี่ยงเนาะ เอาใบอ่อนมาทำใบชานะครับ นี่ มันคือตั๋วเดียวกั๋นนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
โอเคครับ ใจ๋บ่ดี กิ๋นบุหรี่อมเมี่ยงครับ
อ๋อ โอ้ โอเค
อันนี้เปิ้น อะไรวะ เปิ้นทำเรื่องกู้ละ
อันนี้ขายยังไงคะ
เอารถไถ
20 บาทจ้ะ
อันนี้มีอย่างครับ ว้าว เต็มเลย